สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดชุดสูทคุณผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
5,500 บาทนะคะน้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋า45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า100ถึง130 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า43
ค่ะ
บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
42 43 บาทนะคะอันนี้ประมาณการ
อ่ะ ค่ะ
ชุดสูท
ค่ะ
ชุดเขาเป็นคู่เดี๋ยวเราแบบ
ชุด ค่ะ
ให้พนักงานมาหาคู่ดีกว่า
เข้ามาเป็นคู่ คนไม่มีคู่ไม่รู้หรอกนะคะ
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวนะขอพนักงานหาคู่ใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่สดใสวันนี้บรรยากาศดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ที่สมุทรสาครนะคะ ฟ้าร้องแปรแปรใส่หมวกแก๊ปไปเดินตอกแตกนะคะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
ฟ้าร้องจริงๆ เดี๋ยวฟังเสียงฟ้าได้นะกล้อง
ไม่ใช่ร้องแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บอะไรคะนางค่ะ
เอาฟ้าร้องไหม อันนี้ใช่ชุดใช่ มาเป็นเซตเขาไหมคะ
เป็นเซตเขาค่ะ
เนาะนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นเซตกระโปรงนะ กับเสื้อสูทตัวนี้นะ ลูกค้าจ๋าพี่แอลหนูขอต้นทุนได้ไหม
42 บาทค่ะ
ตัวละ 42 บาท อ่ะลูกค้าหนูให้ดู อันเนี้ยเป็นเซตเขาเป็นชุดเขานะ 42 บาทต่อตัว ลูกค้าจ๋าชุดนี้ 84 บาททั้งชุดคุณภาพเกรด A 84 บาททั้งชุดคุณภาพเกรด A ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นเนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรนะ เนื้อทวิตหรอ
ใช่ค่ะเนื้อผ้า
ใช่เป็นผ้า
ลูกค้า
ทวิตค่ะ
ทวีต
เป็นผ้าทวิตนะ อันนี้เป็นกระโปรงผ้าทวิตป๊าบลูกค้าใครที่ขายชุดสูทผู้หญิงอยู่แล้วตามหาชุดสูทผู้หญิง แนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยลูกค้าจ๋า 5,500 บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะเข้ามาเป็นคู่
มาเป็นคู่
เข้ามาเป็นคู่เข้ามาเป็นสไตล์ในหนึ่งคู่มีเป็นกระโปรงมีเป็นกางเกงหรือบางตัวเป็นเดรสนะคุณพี่จ๋าแต่ว่าจะมีเป็นคลุมนะคะคุณพี่จ๋าคะมาคุณพี่ขาราคา
มาเป็นคู่ค่ะ จ้า ค่ะ
5,500 บาทค่ะหมดปัญหาต้องไปหาเปิดเสื้อสูทหรือแจ็คเก็ตแฟชั่นแล้วก็หาท่อนล่างจะคู่กันแบบไหนให้
ค่ะ
match ใส่กันได้
ค่ะ
แล้วหมดปัญหาค่ะคุณพี่จ๋าต้องไปตัดชุดสูทเป็นราคาหลักพันอยู่ในนี้เราให้เลยนะหลักร้อยก็ได้
ค่ะ จ้า
คู่นี้ประมาณร้อยก็ได้ค่ะปกติคู่หนึ่งนะ48 44 บาท84 บาทตัวหนึ่งตกชิ้นหนึ่ง42คู่หนึ่ง 84 บาทเราให้คู่ 101เราให้คู่หนึ่ง100
84 ค่ะ
บาทเลย
ค่ะ
คุณพี่จ๋าหมดปัญหาต้องไปตัดต้องไปหาคู่ยังไง
จ้า
ไปแมทใส่กันแบบไหน แล้วเวลาคนขายนะคุณพี่จ๋าขายสไตล์แบบนี้ขายได้เลยนะเป็นคู่ค่ะ
ค่ะ ได้เลย จ้ะ
คุณพี่จ๋าเข้ามาเป็นคู่ บางคู่เป็นแสกเป็นเดรสนะคะ ตัวนี้เป็นเดรสค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เดรสเหมือนกันค่ะ
ตัวนี้เป็นเดรสค่ะ คุณพี่จ๋า
เป็นเดรสสีครีม
เป็นเดรสสีครีม แต่ว่าเขามีเสื้อคลุมด้วยนะ
ใช่ค่ะ
จะใส่เสื้อคลุมเป็นคู่ก็ได
ได้้
จะใส่ตัวเดรสเดียวๆก็ดี
ดีค่ะ
คุณพี่คะทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาเป็นแบบว่าเป็นชุดสูทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวค่ะ ลูกค้าจ๋า 5,500 บาทคุณภาพเกรด A ใครที่ตามหางานชุดสูทผู้หญิงแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวอีกรอบค่ะ
ค่ะ
คุณพี่ค่ะลูกค้าก็ถือว่า
อ๋อ
เรียกร้องมาเยอะมากนะคะกับรายการชุดสูทของเรา
ค่ะ ใช่แล
นะคะ ลูก้ค้าจะไม่ต้องหาอะไรมาอะแดปเตอร์
ว จ้ะ
ขายคู่กันได้เลย แต่ว่าแนะนำให้เอาไปรีด ให้เอาไปซักเอาไปรีดคุณพี่จ๋าไม่ซักนะ จะขายยากนิดนึงให้เอาไปซักเอาไปรีดนะขายคู่หนึ่ง250 300-400 500-600ยังได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณพี่จ๋าแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ
ได้ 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 ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป้าลูกค้าอันนี้ป้ายห้อยมาเลยนะ คู่นี้เป็นป้ายห้อยมาเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ของเขาจะมีคละไซส์มา แต่เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าหลักๆไซส์จะอยู่ประมาณ SM นะคะ ลูกค้าจ๋ามีทั้งแบบว่าเขาเรียกชุดกางเกง ชุดกระโปรงนะคะ อยู่ในนี้ แล้วก็จะเป็นชุดเดรสแล้วก็จะมีสูทมาด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าได้ตั้ง3แบบเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ในหนึ่งกระสอบได้ตั้ง3แบบลูกค้าจ๋าแต่ว่าอะไรจะมาเยอะมาน้อยนะคะ อันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ
ใช่ค่ะคู่จริงๆค่ะดูค่ะคุณพี่จ๋ามาเป็นคู่เลยนะคะสนใจ
ค่ะ
CF ได้เลยค่ะคุณพี่จ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะได้ตามรีวิวนี้ทุกคู่เดี๋ยวเราหาคู่ไปทีละคู่เลยนะ
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจับคู่ให้ดูนะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ดูนะนับคู่ได้เลย1 2 3 4 5 6 คู่
ค่ะ
ว่ากระสอบนี้ได้กี่คู่คุณพี่จ๋าอย่ารอช้าค่ะไม่ได้ขายรายการแจ็คเก็ตหรือจะเป็นรายการสูทนะคะ
ค่ะ
คุณพี่ขาเรามีเป็นรายการอื่น
จ้ะ
หลากหลายรายการ
ใช่ค่ะ
พูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนได้
ได้
นะคะคุณพี่จ๋าอยากดูรายการอื่นๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าโทนสีก็จะมีคละมาให้เลยนะคะ ลูกค้ามีคละโทนสีมาให้อยู่ในนี้ จะเป็นโทนสีสุภาพนะคะ ลูกค้าเหมาะกับกลุ่มแบบว่าออฟฟิศกลุ่มราชการนะคะ อยู่ในนี้ หรือใครที่ชอบแต่งตัวสไตล์แบบว่าเรียบร้อย
ตัวนี้น่ารักมาก
ก็แนะนำได้เลยตัวนี้ก็สวยนะ
ตัวนี้น่ารักมากเป็นเดทค่ะ
ตัวนี้ก็เดรสยาวค่ะ
เป็นเดทแล้วก็มีเป็นคลุมนะคะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆเข้ามาเป็นคู่
นี่
คุณพี่จ๋าตอนนี้ต้องรีบ CF แล้วสมุทรสาครแถววัดโพแจ้เมื่อวานนี้ก็ไฟดับวันนี้ก็น่าจะเริ่มจะฝนตกฝนไม่ตกแต่ว่าไม่แน่ใจว่าแถวแถวนครปฐมหรือแม่กลองหรือสมุทรปราการหรือกรุงเทพค่ะคุณพี่จ๋าหรือชลบุรีระยองฝนตกหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะคุณพี่จ๋าแต่ว่า
ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฟ้าร้องโพแจ้วันนี้ฟ้าร้องค่ะคุณพี่จ๋าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเกี่ยวกันวะ เกี่ยว เกี่ยววะ
พี่แอลจะสื่อถึงอะไรก่อน
เกี่ยวกันปะ
ดูแลสุขภาพ ก็ได้แหละอะลูกค้าจ๋าที่แน่ๆเลยนะคะใครตามหาชุดสูทผู้หญิงเราแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้ค่ะมือสองนะคะคัดเกรด A ของบัคเราอาจเจอเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะประมาณการ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำตะขอเสียหายซิปเสียหายกระดุมแตกหักนะคะมีเจอนะคะ
ได้ค่ะคุณพี่จ๋าคู่จริงๆค่ะ
สวยเนาะ
คู่จริงๆค่ะคุณพี่จ๋าราคาก็คุ้ม
จ้า
คุณภาพก็เกรดเอ
จ้า
โทนสีก็ลายเรียบๆลายมินิมอลทั่วๆไปค่ะคุณพี่จ๋าเพราะว่ารายการนี้ของเราเป็นงานญี่ปุ่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องทรงกระโปรงนะคุณพี่จ๋ามีตั้งแต่ทรง A นะคุณพี่จ๋าทรงแบบบานๆหรือทรงตรงนะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆคะมาหมดเลย
เฮ้ยตัวนี้เป็นเดรสสีดำ
นะคะคุณพี่ขาสวยมาเลยนะคะอู้ตัวนี้สวยค่ะ เหมือนผ้าไหมบ้านเราเลยตัวนี้นะคะ
สวยทุกตัวเลยอ่ะ ไหมเทียมไหม
เหมือนผ้าไหม
เหมือนผ้าไหม
ไหม
ไหมแบบ
ไม่อันนี้ไม่ใช่คำถามนะมันเป็นผ้าไหมอ่ะ
อิตาลี
เหมือนคล้ายๆเนื้อผ้าไหม
ใช่
เหมือนเนื้อผ้าไหมบ้านเราอ่ะ
แต่ถ้าฟังดูเหมือนเราถามกลับไปคือเราไม่ได้ถาม
ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อผ้าไหมเหมือนผ้าไหมบ้านเรา
ผ้าไหมผ้าหมี่ผ้าสินผ้าถุงยา
ใช่ใช่ค่ะผ้าถุงบ้านเราอ่ะถุงต่างจังหวัดค่ะคุณพี่จ๋า
อ่ะเราต้องอธิบายยาวไปอีกนิดนึงอ่ะลูกค้าจ๋าโทนสีมีคละมานะคะลูกค้าจ๋าเป็นโทนสีแบบว่าเรียบๆนะคะโทนสีพื้นนะคะลูกค้าโทนสีสุภาพนะคะมีอยู่ในนี้หมดเลยแต่เรื่องไซส์ขออนุญาตอยู่ประมาณไซส์ S กับไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋าพิษคูบอก
หาคู่ให้พี่หน่อย
คู่อยู่ข้างล่างพี่
คู่เขาอยู่ไหนข้างล่างไหนคะ
ข้างล่างไหนคะ
ต้องเอาตัวครีมออก
ของ เอาตัวครีมออกของพี่แอลใช่ไหมคะไม่ใช่ของหนูเนาะอ่ะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นอยู่ในนี้นะคะเขามาเป็นเซตเขามาเป็นคู่นะคะไม่ต้องห่วงค่ะลูกค้าเขามีคู่มาให้อยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าอาจจะไม่มีคู่พี่ว่าไม่เกินสองคู่อะ
ค่ะ
ที่แบบว่าอาจจะไม่ใช่คู่นะคุณพี่คะ
จ้ะ อุ้ยอันนี้ใหม่มาก
สวยเลยอ่ะ อุ้ยตัวนี้เป็น
มือหนึ่งมาเลยค่ะ
น่ารักอะกระโปรงตัวนี้น่ารักมาเลยนะคะคู่
อ่ะ ใช้แล้วนะคะลูกค้าจ๋าสนใจนะ CF ได้เลยเด้อกระสอบนี้มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะคะลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะ
ใช่ค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
หมดเลยราคา 5,500 บาทเท่านั้น
จ้ะ
คุณพี่จ๋ากับรายการหมวดชุดสูทของเราอุ้ยสวยตัวนี้เป็นเดรส
ค่ะสวยจริง
น่ารักมาเลยอ่ะสวยมากแต่ว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องเป็นใส่คู่นะ
เอา เซตเขาเนาะ ค่ะ
เวลาใส่คู่ก็ได้จะแยกก็ได้
ได้
หรือจะแมทใส่กันก็ได้แต่ว่าคู่เราก็สุภาพเนอะ
ได้ สุภาพเนี่ยหนูอยากใส่สีนี้แล้วหนูจะไปออกงานบวชแบบว่าใส่ออกงานได้นะ
เรียบร้อยค่ะ ได้เลยอ่ะ เรียบๆอ่ะ
ใส่แบบโทนเรียบๆนะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแบบทางการนะก็มีมานะคะลูกค้าเป็นกลุ่มออฟฟิศก็มีมา
เสื้อเขาอยู่นี่ค่ะ
เสื้อเขาอยู่ไหนคะ
ที่พี่นางวางไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ที่ไปก่อนนะอ๋อ
อ๋อเป็นคู่กัน
เป็นคู่กันไปแล้ว
มีคู่เนาะเอาง่ายๆมีคู่นะคู่นะ
จะไม่
เดี๋ยว
ตัวเดียว
คู่ ตัวเดียว
เรายังไม่เจอแบบว่าตัวเดียว
ตัวเดียว
อุ๊ย
หลาย
ผู้ใดสิมาเจอขี่อยู่ในนี้ เรายังไม่เจอตัวเดียวเราเจอเป็นคู่เอาเป็นว่าคนไม่มีคู่ไม่รู้หรอกนะคะ เอาใช่ไหมคนไม่มีคู่ไม่รู้หรอกเพราะฉะนั้นเขาให้คนมีคู่มาไล่สูตรคู่นะคะลูกค้าจ๋า
โอ้ยเอาไหม
เอายังไง
เอาไหม
เอายังเนี่ยเอาจริงๆนะเอาเป็นคู่
เอาเป็นคู่ชุดสูทเรามาเป็นคู่
ใช่
เพราะว่ารหัสของเขาเป็นชุดสูทผู้หญิง
ใช่ค่ะ
งานญี่ปุ่นค่ะคุณพี่จ๋ารถ
ค่ะ
SP ของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะ
เดี๋ยวลูกค้าบอกเกี่ยวยังก็มีคู่ไม่มี หยอกๆค่ะคุณพี่ค่ะ
เอามันมาเป็นคู่นะคะลูกค้าก็ต้องให้คนมีคู่มาไลฟ์
ไม่ยาว
แต่ถ้าให้น้ำไหลไม่ได้นะ
ไม่ได้
น้ำไม่ได้
ไปต่อชุดสูทโอ้ยบ่แล้วดอก
อ่ะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้เน้นย้ำว่ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะสำหรับชุดสูทของเรานะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่ว่ากางเกงก็ใส่ง่าย
ใส่สบาย
กระโปรงก็เรียบๆเนาะกลุ่มราชการนี่คุณพี่เหมาะเลย
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็โทนเรียบๆด้วยโทนสุภาพด้วยนะคุณพี่คะ
ใช่ค่ะ
ออกงานหรือจะเป็นกลุ่มอบตได้หมด้นะคุณพี่จ๋ากลุ่มออฟฟิศได้หมดเลย
ได จ้ะ ได้หมด
นะคุณพี่จ๋ากลุ่มราชการนี่เหมาะเลยนะคะสวยเนาะ
ใช่แล้ว วันนี้อาจจะใส่แบบว่ากระโปรงตัวนี้เนาะเสื้อกับตัวอื่นก็ได้อ่ะพรุ่งนี้มาเป็นเสื้อตัวนี้กระโปรงตัวอื่นหรือกางเกงตัวอื่นก็ได้นะคะลูกค้าอาจจะเอาไปแมทกับตัวอื่นก็ได้ซึ่งไม่ใช่คู่ของเขาก็ได้แต่สวยนะลูกค้าผ้าทวิตดูค่ะ
ได้เลยอ่ะ ใช่ค่ะ หรือจะเป็นเดทตัวเดียวนี่โดดๆก็ได้เนี่ย
สวยนะคะลูกค้า
เดทแบบสไตล์ตัวเดียวแบบชิ้นเดียวค่ะนะคะก็ได้เหมือนกันอ่ะเป็น่คู่จริงๆอ่ะยังไม่มีคู่นะเพราะว่าของเรามาเป็นคู่นะ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ จ้ะ มาเป็นคู่ค่ะ
คุณพี่จ๋าดูค่ะเป็นคู่จริงๆแบรนด์ไม่ได้ดูเลยค่ะส่วนมากจะเป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่ม
อุ๊ยแต่ว่าลืมดูแบรนด์ค่ะ ไม่ได้ดูเลย จ้ะ
นะคุณพี่จ๋าสนใจกระสอบนี้ CF ได้เลยเพราะว่าเหลือแค่ลูกนี้ลูกเดียวค่ะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
คุณพี่จ๋าเดี๋ยวเราใจดีนะเดี๋ยวเราให้ดูทุกคู่เพราะว่าอันนี้มาเป็นคู่
ใช่แล้ว พี่แอลเน้นย้ำอ่ะ
มาเป็นแพ็คคู่
ให้ดูทุกคู่นะคะ
โอ้สีดำก็สวยเลย
สวยทุกสีเนาะ
สีดำสวยเลยค่ะแต่ไซส์ตัวนี้จะเป็นของไซส์ S นิดนึงไซส์ S ไซส์ M นะคุณพี่สาไซส์ L นานๆทีจะเจอแต่ส่วนมากจะเป็น
จ้ะ
M เป็นหลักนะคะคุณพี่ค่ะ M จะมาแบบประมาณ
ใช่แล้ว
เยอะๆนิดเนาะประมาณ 80% นะคะคุณพี่จ๋าแต่ทีนี้ก็แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้า
ตัวนี้ไซส์ S น่ารักมาก
เป็นกระโปรงเหรอคะ
ดูค่ะใช่ค่ะคุณพี่ขาสวยเลย เป็นผ้าทวิตนะคะคุณพี่จ๋า
อุ้ยอันนี้ก็ผ้าทวิตจ้ะ
ดูค่ะสวยเลยเข้ารูปเข้าทรงเอาไปรีดเนาะรีดสวยๆนะคะคุณพี่จ๋าผ้าจะไหมจะเงานะคะคุณพี่คะป้ามาอีกแล้วดูค่ะ
จ้ะ บางทีแบบเราหยิบขึ้นมันเห็นทรงไม่แน่ชัดเนาะ
สวยอะ เนาะก็เอาไปรีด
ใช่แล้วลูกค้าเอาไปรีดเอาไปใส่หุ่นนะลูกค้าจะเห็นทรงที่แน่ชัดนะคะ
ใช่ค่ะคุณพี่จ๋า
แต่สวยจริงเด้
ใจดีใจดีเดี๋ยวรีวิวให้เห็นทุกตัวกันไป่เลยนะคะ
อ ใช ค่ะ ป๊า ดคุ้มๆยั่วๆทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะลูกค้าจ๋า 5,500 บาทเท่านั้นนะคุณภาพเกรด A ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะขอ
เดี๋ยวเห็นเสื้อตัวนี้ไหมคะ
น่าจะไปแล้วไหมคะ
น่าจะไปแล้วใช่ไหมคะ
หรือยังไงคะตากล้องเห็นไหม
หรือ ตากล้องช่วยด้วยนะคะ
อันนี้ก็ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้ค่ะเป็นหมวดชุดสูทคุณผู้หญิงนะคะตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นล็อต
จ้า
SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 5,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า100 ถึง 130 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า42 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะช่องทางในการติดต่อค่ะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก2ช่องทางนะคะเป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ